คือมิติปีนี้ก็จะมากขึ้นมากกว่าปีที่แล้วรัฐมนตรีก็มาเปลี่ยนมิติให้กลับไปสู่ในอดีตก็คือเป็นวันเด็กแห่งชาติ ส่วนกรุงเทพก็จะมีกระทรวงศึกษาน่าจะถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมวันเด็กที่ใหญ่ที่สุดคาดว่ามีประมาณสักแสนชิ้นอ๋อเราเท่าเทียมเสมอภาคกันจะเป็นเด็กไทยหรือเด็กชาติไหนก็ตามเข้ามาได้ ปีนี้ในการจัดงานวันเด็กจริงๆแล้วเราคือวันเด็กแห่งชาตินะครับที่ผ่านมาอาจจะเป็น คล้ายๆกับวันเด็กกระทรวงศึกษาอะไร รัฐมนตรีก็มาเปลี่ยนมิติ ให้กลับไปสู่ในอดีตก็คือเป็นวันเด็กแห่งชาติก็คือของทุกๆหน่วยงานก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่มาจัดที่กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานที่จัดแยกออกไปซึ่งในส่วนกรุงเทพก็จะมีกระทรวงศึกษา น่าจะถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมวันเด็กที่ใหญ่ที่สุดเพราะมีหลายๆกระทรวงมารวมกัน แล้วก็ในโหนดที่เป็นของทำเนียบก็จะมีการเชื่อมไปทำเนียบไปสภาไปอะไรต่างๆ ไฮไลท์ครับไฮไลท์วันปีนี้จริงๆ ที่เด่นก็คงมีในมิติของ สถานเอกอัครราชทูตต่างๆมาร่วมกันโดยเฉพาะของฟินแลนด์ จะมาจัดในเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับการศึกษา และเด็กๆก็จะได้มีโอกาสมาเรียนรู้ปีแล้วมีลูกบอลแจกประมาณ 5,000 ลูกของ King Power หน่วยนับนะ ไม่พอแจกปีแล้วมากกว่า 5,000 แต่วันนี้ที่มาได้อีจันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก นะครับก็จะได้ถ่ายทอดไปยังเด็กๆและก็ผู้ปกครอง นะครับเห็นก็จะเข้ามาดูนะครับก็มีความหลากหลายมากบูธเราจะมีเป็นร้อยร้อยกว่าบูธ กับมีต้นรอบหมดอยู่ในกระทรวงแล้วก็อยู่เลียบคลอง ผดุงกรุงเกษมซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นในมิติเก่าๆอยู่เดิมๆที่ก็คือเป็นตำรวจ มีตำรวจสุนัขตำรวจม้าอะไรต่างๆในการดำเนินงานมีศูนย์เยอะแยะมีไอติมมีอะไรขึ้นมา มีอย่างเช่นของยันวอยุนก็มาช่วยมีไอติม ซิวอะไรเงี้ยก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วย King Power ก็มา ซึ่งในปีนี้ก็จะมีในเรื่องของ อาจจะมีเรื่องถ่ายภาพด้วยให้เด็กๆ มาดำเนินการถ่ายภาพก็เหมือนกับเป็นน้องๆนักข่าวด้วยส่วนหนึ่ง มาเรียนรู้ในเรื่องการถ่ายภาพก็เป็นการ เริ่มต้นนะครับพอดีก็ได้คิดลองมาดู คือมิติปีนี้ก็จะมากขึ้นมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วมากกว่าที่เคยจัดก็จะมากขึ้นเรื่อยๆมีประมาณสักแสนชิ้น คาดว่ามีประมาณสักแสนชิ้นเด็กมาอาจจะไม่ถึงเด็กคนหนึ่งอาจจะได้2ชิ้น3ชิ้นก็แล้วแต่ในครั้งกิจกรรม สิ่งที่รัฐมนตรีอยากให้เกิดขึ้นในมิติของปีนี้ก็คือ อยากให้เด็กๆมีความฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำฉลาดรู้ก็คือจะได้รู้ในสิ่งที่ควรรู้ และรู้ในสิ่งที่ยังไม่เคย ที่ยังไม่รู้ก็จะมาเห็นในความหลากหลายมากขึ้น เมื่อรู้แล้วก็ให้มีความฉลาดคิดก็คือคิดอย่างมีเหตุมีผล กันนี้ก็จะมาเห็นอะไรต่างๆก็จะเกิดมิติแล้วก็จะมาฉลาดทำในการทำงาน ก็ในปีนี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการในการดำเนินการ จัดหาแท็บเล็ตเครื่องมือในการเรียนรู้แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กอะไรแล้วแต่จะจัดหาได้นะครับ ก็จะมาส่งเสริมในการให้เด็กเรียนในการทำงานแล้วก็มิติ ในการศึกษาของรัฐมนตรีก็คือ Anywhere Anytime นะครับ Anywhere Anytime ก็คือนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้นะครับแล้วก็ พยายามให้ คุณครู นะครับเรียนรู้ในเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่พวก AI ต่างๆมาใช้ในเรื่อง ในช่วยในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ถ่ายทอดไปยังเด็กๆ ให้รู้เท่าทันนะครับในกระบวนการซึ่งกำลังตัดหลักสูตรอยู่ก็ อาจจะให้รู้เทคนิคในการใช้พร้อมต่างๆในการที่จะสื่อสารกับเองในไม่ว่าจะเป็น Chat GPT หรือ Gemini นะครับในการทำงานซึ่งวันเด็กคนคงจะน่าจะได้เจอแต่ก็ไม่ได้ทิ้งในเรื่องอัตลักษณ์เก่าๆของความเป็นไทย ก็โดยเบื้องต้นก็ประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างใกล้ชิดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยืนยัน นะครับในเรื่องการรักษาความปลอดภัยในเรื่องการจัดจราจรก็จะดูในเรื่องของการจัด ทุกๆที่ที่มีการจัดงานวันเด็กครับไม่ต้องกังวลครับ น้องๆนักเรียนลูกๆนักเรียนนะครับก็ วันเด็กที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 11 มกราคมนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมา เที่ยวงานวันเด็กกันนะครับก็ดู ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะมีสิ่งต่างๆที่ท่านน่าสนใจเพราะเราเท่าเทียมเสมอภาคกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยหรือเด็กชาติไหนก็ตามก็มาได้ ครับขอเชิญทุกๆคนนะครับเด็กและก็ผู้ปกครองนะครับก็เชิญมานะครับการเดินทางมาก็เราก็ประสาน ในที่จอดรถเตรียมไว้ที่จอดรถด้านหลังก็มีนะครับแล้วที่จอดรถที่วัดมงกุฎที่ใกล้ๆแล้วก็รถเมล์ต่างๆแต่ทั้งนี้เราก็จะทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมามีแผนที่เป็น map ให้บอกให้รู้ว่า มีกิจกรรมวันเด็กที่ไหนบ้างใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ชอบที่ไหนไปที่นั่นก็จะเห็นหมดว่าที่จัดวันเด็ก ใกล้ๆกับบ้านมีตรงไหนบ้างแล้วก็ที่จัดวันเด็กมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราชอบอยากไปเราก็ไปได้ในมิตินี้ก็คือเรามองเป็นทั้งประเทศ ในการจัดวันเด็กขอให้มีความสุขกับวันเด็กและก็ขอให้เด็กทุกคนนะครับมี ความสุขแล้วก็มีความเป็นเลิศทางปัญญาให้เป็นพลเมืองที่ดีต่อไปครับ